ร้านลับเนื้อแดดเดียวทอด บอกเลยว่าเกือบจะไม่ได้ถ่ายร้านนี้แล้ว เพราะเจ้าของร้านเขาไม่อยากให้ถ่าย เพราะแค่นี้ก็ทำไม่ทันทำไม่ไหวแล้ว แต่เขาคงสงสารเราแหละ เลยให้ถ่ายแค่ในโต๊ะเราเท่านั้นนะสำหรับผมนะร้านนี้เป็นร้านเนื้อแดดเดียวที่แม่งโคตรอร่อย ตั้งแต่เคยกินเนื้อแดดเดียวทอดมาใช้คำนี้ได้เลยนะ ผมกินมาตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว สมัยยังเป็นเด็กมหาลัยแถวนี้อยู่ ต้องบอกก่อนว่าใครที่ใจบาง หรือจิตใจอ่อนไหวง่าย ไม่แนะนำให้มากินร้านนี้ ใช่ครับได้ยินไม่ผิด เพราะพ่อค้าค่อนข้างพูดจาโฉงฉางเสียงดังนะ แต่จริงๆอ่ะแกไม่ได้มีอะไรหรอก แกเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว คนเล่นเขารู้กันเฮ้ยลูกค้าประจำเขารู้กัน แต่ถ้าคนที่มากินครั้งแรกเนี่ยอาจจะตกใจหรืออาจจะไม่ชอบได้ ผมกลัวรู้สึกไม่ดีเลยต้องบอกไว้ก่อน เมนูที่ร้านเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ที่ขึ้นชื่อของร้านแกคือเนื้อแดดเดียวทอด จะมีให้เลือกแบบติดมันกับไม่มัน เนื้อไม่แข็งไม่เหนียว ค่อนข้างนุ่มไม่กระด้าง กลิ่นเนื้อดี ผมสั่งกินกับพริกแกงใต้ บอกเลยว่าพริกแกงรสชาติถึงเครื่อง เผ็ดแสบร้อน เหมือนบินไปกินที่ใต้เลย ภาคใต้เหรอแต่ทุนบานแฮ่ยอกยอกจานนี้ร้อยสิบบาท จริงๆต้มจืดไข่เจียวน้ำแกก็อร่อยนะ แต่ลืมสั่งอ่ะไม่ได้มานานแล้วเพิ่งนึกออก ข้าวกุ้งทอดเค็มเนี่ยอันนี้เพิ่งเคยลองครั้งแรกบอกเลยว่าโคตรเด็ดโคตรอันตราย รสชาติจะมีความคล้ายปีกไก่ทอดน้ำปลาแต่จะมีความหวานแทรกเข้ามาหน่อยๆ เนื้อกุ้งอ่ะคือนุ่มเด้ง คางกุ้งคือกรอบจัด feel เหมือนได้กินตั๊กแตนทอดเลย จานนี้ เก้าสิบ บาท ต่อด้วยปลาอินทรีทอดได้ชิ้นใหญ่หนาๆแบบนี้เลย เนื้อปลาคือสดมาก ทอดมาสุกกำลังดี ขอบๆเนี่ยมีความกรอบหน่อยๆ เนื้อปลานุ่ม มีความหวานของเนื้อปลา จานนี้ร้อยแปดสิบบาท ปิดท้ายด้วยแกงส้มใต้ปลาอินทรีรสชาติแกงส้มคือแบบใต้จ๋าๆเลย เผ็ดร้อนตามฉบับเลย แล้วก็มีหน่อไม้ดอง เนื้อปลาเนี่ยคือชิ้นหนาๆแบบนี้ สอง ชิ้นจุกๆถ้วยนี้ สองร้อยยี่สิบ บาท ชื่อร้านลุงฉัตรเนื้อเทพ ร้านเปิด แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองหยุดทุกวันอังคาร ร้านจะอยู่ในเมืองเอก ซอยเอกบุรพาสองและสี่ หลังจากนั้นก็ตรงเข้าไปเลี้ยวซ้ายแรก ร้านจะอยู่หน้าซอยสี่เลย ง่ายๆนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ search ชื่อร้านใน Google Map อะแล้วตามมาเลยง่ายสุดแล้ว